สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จากทีมอ้ายมาสี่คนค่ะ สมาชิกของทีมเรามีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาว baitoey Sungkeaw ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิรดาพงหารค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรัชยาเรือคำสิงห์ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพ็ญตะวันอินจินดาค่ะ
โปรเจกต์ที่พวกเราจะนำเสนอมีดังนี้ค่ะ
โปรเจกต์ที่เราจะนำเสนอนะคะ ชื่อโปรเจกต์ก็คือบัตรประจำตัวนักเรียนหรือว่า Student ID Card ค่ะทำไมถึงจะต้องมีบัตรนี้ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาการทำเงินหล่นหายของนักเรียนภายในโรงเรียน และแก้ไขปัญหาการโดดเรียนและการเช็คชื่อในการมาโรงเรียนของนักเรียนค่ะ ตัวอย่างบัตรประจำตัวนักเรียนนะคะ ในด้านหน้าของบัตรนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของโรงเรียน ชื่อโรงเรียนค่ะ แล้วก็รูปภาพของนักเรียนที่สวมชุดเครื่องแบบนักเรียน แบบไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ จะมีชื่อและนามสกุลของนักเรียน รหัสประจำตัวของนักเรียน และวันออกบัตรกับวันที่บัตรหมดอายุค่ะ ในส่วนของบาร์โค้ดด้านล่างนะคะ สามารถใช้ในการเช็คเวลาการเข้าออกและการมาโรงเรียนของนักเรียนได้ค่ะ และสามารถเช็คยอดเงินคงเหลือในบัตรได้ค่ะ ในด้านหลังนะคะก็จะคล้ายๆกับด้านหน้าค่ะ ก็คือมีสัญลักษณ์ของโรงเรียนและก็ชื่อโรงเรียนค่ะ จะมีเงื่อนไขของการใช้บัตร บัตรนี้นะคะ ใช้ได้เฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรเท่านั้น ให้พกบัตรนี้ตลอดเวลาที่อยู่ภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการแสดงการเป็นนักเรียนของโรงเรียนค่ะ ใช้ในการเช็คเวลาการมาโรงเรียนและเวลาการเข้าออกภายในโรงเรียน ใช้จ่ายค่าอาหารและร้านค้าภายในโรงเรียนค่ะ บัตรนี้สามารถใช้ได้เฉพาะผู้ถือบัตรเท่านั้น ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีที่อยู่ของโรงเรียนและช่องทางการติดต่อของโรงเรียนค่ะ ประโยชน์ของบัตรนะคะ ก็คือ 1. ใช้ในการเช็คชื่อ และเวลาเข้าออกของนักเรียนภายในโรงเรียน ในกรณีที่นักเรียนลืมเอาบัตรมานะคะ ทางโรงเรียนจะมีระบบการสแกนลายนิ้วมือ เพื่อเป็นการเช็คชื่อและป้องกันการแอบอ้าง การที่เราฝากเพื่อนเช็คชื่อแทนค่ะ 2. นะคะ สามารถใช้แทนเงินสดได้ค่ะ 3. เพื่อแสดงสถานะการเป็นนักเรียนของโรงเรียน 4. ใช้จ่ายค่าอาหารในโรงเรียนและร้านค้าภายในโรงเรียนค่ะ ในกรณีที่ยอดเงินในบัตรหมด ทางโรงเรียนจะมีจุดบริการการเติมเงินให้ค่ะ 5. นะคะ ใช้ในการยืมและคืนหนังสือของห้องสมุดได้ค่ะ วันนี้นะคะ ทีมเราขอจบการนำเสนอโปรเจกต์นี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ